สวัสดีทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม1ถึง10เบต้าอีกแล้ว แล้ววันนี้นะครับผมก็จะมาสอนลงดันไฮบริดแบบง่ายๆนะครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยทุกคนจะต้องแปลงร่างเป็นเกมเทอร์เหมือนในคลิปนะครับผม แล้วก็พยายามจำเอาไว้นะครับว่าไฮบริดมันเกิดตรงไหนและให้ไฮบริดเนี่ย หรือว่าพวกDNA เอเลี่ยนเนี่ยให้มันติดเสานะครับผม นี่มันมาแล้วครับพอมันมาแล้วนะครับให้มันติดเสา แล้วนี้เราก็ใช้ skill C นะครับ เสก minigun ออกมานะครับผมแล้วก็ยืนรอไปนะครับ นี่นะครับ แล้วพอไฮบริดมาแล้วนะครับผมนะ ก็ให้ไฮบริดนะ ติดเสาเลยนะครับผม แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นไฮบริดเนี่ยใกล้จะหลุดออกจากเสาแล้วให้เปลี่ยนที่นะครับ แต่ว่าอย่าเปลี่ยนที่ไกลเกินไปนะครับ ถ้าเปลี่ยนที่ไกลเกินไป บางทีทุกคนนะครับอาจจะแบบเลย map แล้วก็อาจจะโดน warp กลับมาแล้วก็โดนไฮบริดตีตั้งแต่จุดเริ่มต้นอีกทีนะครับ ต้องระวังตรงนั้นไว้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็เคยโดนไปแล้ว นี่ฮะ ทีนี้ทุกคนก็จะผ่านแล้วนะครับผม ถือว่าง่ายมากๆเลยนะครับผม แต่ก็ต้องระวังอยู่อย่างหนึ่งนะครับผมนะ ก็คืออย่าให้มอนเนี่ย เวลามันเกิดแล้วมันกระเด็นมาหาเราเนี่ย อย่าหนีนะครับ หรือว่าหนีหน่อยก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าหนีไกลเกินไปนะครับ ไม่งั้นตายเหมือนในคลิป